นะครับคู่ต่อไปมาเลยครับมารอเลยครับ บนเวทีถ้าชกแบบนี้นี่แบบวันลุมพินีนี่อาจจะไม่ครบยก ทีมงานจากฝั่งหนองห้างนี่ดุเหลือเกินครับ อาจารย์บุญช่วยทวีธนวิไกรครับผู้ชี้ขาดครับ ทีมงานอาจารย์บุญช่วยนครนายก ในคะแนนก็มีนพดลปลายบัววีรยุทธ์เจริญสุข วีรพงษ์คงทนนะครับ กิตติมาคงทนนะ มาลุกลุก ยกแรกนี่ก็ลุกช้าแล้ว แม่คู่ที่นี่ชูฝ่ามือแล้ว ยกมือขึ้นบายบายแล้ว ตอนนั้นผู้กองวุฒิชัยดาวกสิการครับ นี่จ่าโต้งกันทะลักวันนี้ก็มา แดงนี่ซ้ายน้ำเงินนี่ขวาครับ เพชรมรกตเกียรติพลฤดีฝั่งแดง น้ำเงินในยุทธการสอตองห้าอ้าว ปีนทองลงน้ำกันขนาดเลย นี่มีการขอโทษด้วยครับแม่น้ำใจงามครับนักมวย นอกจากจะรอจะเก่งต้องน้ำใจมาก่อนครับขยับขวาสาดเต็มแข้งครับ เอา เพชรมรกตแม่วันนี้เล็กกว่าครับ หัวเชิดไว้ครับหัวเชิดไว้ หัวอย่าต่ำ ดัน ยังแทงกันไม่ค่อยถนัดครับดันเข้าเชือก คู่ต่อไปธนัญชัยเล็กกับเทพมงคล เทพมงคลวาง 4,500 นะครับธนัญชัยเล็กนะทีมงานเรามาวางด้วยนะครับ แล้วก็จะไปที่เพชรดำสอปิ่นทองอินซีเล็ก แล้วก็ฟ้างามกับซุปเปอร์แบงค์ลงตัวกันที่ 22,000 คู่เพชรดำอินซีเล็กก็แจ้งยอดมาเลยครับแจ้งยอดมาเลย วันนี้ก็ต้อนรับท่านกำนันสุนทรงามศรีครับ กำนันจากตำบลอีเซ นี่โปรโมเตอร์ ที่ผ่านมาวันนั้นนี่ยอดไม่หน้าประตูนี่ 7-8 หมื่นไม่ธรรมดา
ทางท่าน กำนันท่านนายกนะครับและก็ทีมงานบอกว่า สังกะสีเอาออกได้แล้วนะครับพอละว่างั้นนะครับ เอาออกได้นะครับ พ่อเลี้ยงอันนะครับผู้ใหญ่ใจดีพูดต่อไปเลยนะครับ ขอความ เราผู้รอเลยเนาะ
ยกสองครับ แม่เอาใกล้อีกนิดยับ ออกอาวุธจะได้โดนถ้าอยู่ห่างไม่โดนนั่นไง นี่ครับออกสไตล์พม่าล่อแล้วครับฝั่งแดงเพชรมรกต แต่ขณะที่น้ำเงินนะฮะยุทธการ ไม่ใช่ทอเทพสุจินนะ แม่โชว์สเต็ปเท้าเลยครับเพชรมรกต นี่ขยับแม่แน่จริงอย่าถอยอย่าถอย แหลกแข้ง ขวาสาดไปโอ้กระเด็นกระดอนล้ม โอ้สายตาดีครับ แม่ แกหลบยังกับแม่ เอาไปทีไม่รับอ่ะเอ้า อยู่ไม่อยู่ หนีออกไม่ออกครับแม่กอดออกยอดนาทีนี้ตึงตึงแล้ว พอเพชรนะลบ7 ปัญหา โดนหัวใจเหรอลักษณะนี้8,000มากินง่ายแต่เนาะเสียหน่อยน้องห่างเนาะ
เสียงสัญญาณระฆังดังขึ้นนะครับ ฝั่งน้ำเงินนี่ได้สูงได้ลอย ฝ่ายแดงกระดูกกระเดี่ยวแข็งโป๊กนะครับวันนี้ สายเตะสายวืดไป
เวลามารับเงินก็ต้องนับอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเงินท่านมาอย่างนั้นผมก็มัดไว้นะครับ ถ้าเอาไปทางอื่นแล้วไม่ครบนี่ไม่เกี่ยวกับผมนะครับถ้าไม่ครบก็มันอยู่ตรงหน้าผมนะครับ ไม่ว่าค่ายไหนครับมาวางก็ต้องรอนับให้ครบก่อน รับไปก็ต้องรับให้ครบก่อน นะครับถ้า ไปที่อื่นแล้วผมไม่รับผิดชอบนะครับ
แดงนะครับขยับเข้าหาออกแข้งซ้าย
อ้าวว่ากันต่อครับ หุ่นยาวเหลือเกินครับ
ดูจับในจะเป็นยังไงนะครับ น้ำเงินออกแข้งซ้ายแดงต่อยซ้ายต่อย แข้งซ้ายน้ำเงินแทงสู้ อาศัยรูปร่างยาวพยายามแทงสู้ แดงขยับเข้าหาหวังจะเผด็จศึกให้ได้ ออกแข้งซ้ายต่อยซ้ายน้ำเงินจับ ตีได้ไหมออก น้ำเงินแทงสู้แล้ว จบยกที่หนึ่ง คู่ต่อไปนี่จะเป็นมวยหญิงนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเตรียมด้วยนะครับ
เพชรพิญญากับเพชรน้องฟิว 2,000 นะครับลงตัวกันที่ 2,000
ต่อไปผู้หลักผู้ใหญ่ท่านอ้มพวงเพชรนะครับรองนายกอบต.ยีลำท่านกิติพงษ์พรหมลาเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลยีลำท่านยุทธพงศ์สกุลนีท่านคำหงบุญทูลนะครับสารวัตรกำนันตำบลยีลำเตรียมตัวให้พร้อมนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เคารพนะครับ
แล้วก็คู่ของเพชรวีรชัยกับเพชรโฟกัสแจ้งยอดเลยนะครับแจ้งยอดเลยนะครับเป็นคู่พิเศษ แจ้งยอดมาเลย
ฝั่งน้ำเงินนี่ได้หุ่นนะครับได้รูปร่าง แดงขยับเข้าหาโดนหมัดซ้ายเตะซ้าย แลกในนะครับออกแข้งซ้ายต่อยซ้าย แข้งขวาเอาแล้วเอาแล้วนะครับน้ำเงินว่าไงแดง จับในแดงสอดในได้ สู้ แต่ตัวเล็กกว่า ขวางไว้ ไอ้สายวืดนะครับน้ำเงินออกแข้งซ้าย ออกแข้งแทงเข่าแลกแทง ซ้าย ซ้าย แลกเข่ากันแล้วเอาใครจะเหนียว พยายามจี้เข้าไป น้ำเงินออกแข้งซ้ายแดงลากวืดไปแล้ว แดงขยับเข้าหาตลอดตอนนี้ แดงกระชิดเข้ามากระชั้นเข้า แลกเกม โอ้ยเข่าของแดงลูกนี้ เป็นยังไงลูก แทงซ้ายน้ำเงินแทง ล่อแล้วไหม ไป อ่ะ กรรมการนับ เน็ตแล้ว ยังสู้นะครับยังสู้
อยู่ไม่อยู่ครับอันสองโอ้โหงอเป็นกุ้ง ตึงตึงแล้วครับเรียบร้อย
อ่ะวันนี้
นี่น่าแดงมี10,000ครับ
แพทย์สิงห์ได้วิ่งทุกยกเลยนะ ได้วิ่งทุกคู่